ยากป่ะ ก็บรรทัด อะไรควายบรรทัดเดียว ก็เรา เราบอกเข้าใจแล้วไงแล้วทำไมเกินมา ครับผม โจทย์ลอกบรรทัดเดียวมันมีสี่ก็ลอกแค่บรรทัดเดียว ฮะ
รอแค่ข้างบน
ลอกบรรทัดแรกหรือบรรทัดสุดท้ายก็ได้
เฮ้ยเราบรรทัดสุดท้ายบรรทัดแรกละกัน
มัน
บรรทัดสุดท้ายสั้นกว่า
ใครนอนหลับอ่ะปลุกเพื่อนดิ ตื่น มันยังไม่ได้ถ่ายเลยเนี่ยปรับแสงอยู่เนี่ย
ถ้ามันเข้ากับพอดีตัวใช่ไหมครับ
<laughs>
ตัวตัวมันดำมองไม่เห็น
เออ ครูต้องปรับเยอะเลยเนี่ยปรับแสงเนี่ยแสงไม่พอ
ปิดปาก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึงอีเด็กเดี๋ยวมึงจะโดนต้อยอีกนะ
มันจะกลัวกล้องไปทำไมเนี่ยฮะ
ที่ไหนละครูบ้านหนูแผ่นบ้านเลย
เมื่อมีกล้องใช้ครูกล้องครูจะเสียแล้ว
ป๊อปกูถ่ายไป
ฮะ